สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราครับ Perfectcar ผมพิก Perfect ครับ กลับมาพบกับการรีวิวรถสวยๆ อีกหนึ่งคันครับ เป็นกระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ ถ้าอยากรู้ว่ารุ่นอะไรครับ ผมยังไม่บอกคุณหรอก แต่ที่ผมต้องบอกก่อนก็คือ ออกรถตอนนี้ครับ ใช้เงินเพียง 100 บาทเท่านั้น ไม่เก็บเพิ่มครับ Perfectcar ของเราไม่มีค่าตรวจโอน ค่าทำสัญญา ค่าจัดไฟแนนซ์ ใช้เงินออกรถเพียง 100 บาทเท่านั้นครับ อ้าวอย่าเสียเวลาครับมาดูคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ด้านหลังของผม เป็นรถยี่ห้อ Mitsubishi ครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4 GLS ปี 2015 นะครับ มาในโฉม Mitsubishi TRITON Plus นะครับคำว่า Plus ก็คือเป็นยกสูง Double Cab ก็คือ 4 ประตู อันนี้ปี 15 GLS ถ้าอยากรู้ว่า GLS มีอะไรมาให้บ้างครับ ดูจากด้านหน้ารถก่อนเลย คันนี้เป็น 1 คันครับที่ต้องหยิบมาพูดกับรถ 4 ประตูที่ราคาบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ เปิดตัวตอนป้ายแดงราคาคันนี้อยู่ที่ 882,000 บาท แต่ถ้าอยากรู้ว่า Perfect ของเราครับ ปล่อยกันอยู่เท่าไหร่ มาดูกันในคลิปนี้ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับ กับ Mitsubishi TRITON ครับ มีโลโก้ตรงกลางที่เป็นกระจังสีโครเมียม ก็เพิ่มความสวยความหรูครับ คันนี้ดูสภาพด้านหน้าฝากระโปรง ตัวสีผมให้ถึง 97%ไม่มีแม้แต่สะเก็ดหินแต่อย่างใด รถสีเดิมยังไม่เคยทำยังไม่เคยอาบน้ำไม่เคยทำอะไรเลย โคมไฟครับมาเป็นแบบโคมใสครับ ด้านในมีหลอดโปรเจคเตอร์ พร้อมกับบริเวณนี้ครับเป็นไฟ daylight ครับส่องสว่างในเวลากลางวัน สวยงามจริงๆครับกับด้านหน้า ถัดมาลงข้างล่าง เป็นไฟตัดหมอก fog lamp นะครับที่ดีไซน์มานะครับอยู่ในตำแหน่งที่สวยหรู เข้ากับชุดกันชนอย่างลงตัวครับ คันนี้เป็นตัวยกสูง ซุ้มด้านหน้าครับให้มาเป็นคิ้วโป่ง ถ้าคิ้วโก้ผมยาวนะอันคือสาววังโพนะ แต่นี้เป็นคิ้วโป่งนะครับผมอยู่ในเจ้า Mitsubishi TRITON มาพร้อมกับล้อแม็ก 17 นิ้ว ยางปี 19 Bridgestone อันนี้ใช้ไปเลยยาวๆนะครับผมเพราะเราเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ แน่นอนด้านหน้าก็มีดิสเบรกคู่หน้า ถัดต่อมาครับเป็น กระจกมองข้างครับเป็นสีโครเมียมและก็มีไฟเลี้ยวอยู่บริเวณมุมด้านข้าง สวยงามจริงๆถัดมาที่ประตู มีคิ้วกันศาสตร์ครับ All New TRITON ทั้งประตูหน้าและประตูท้าย สีมือเปิดครับโหวันนี้มาแดดร้อนหน่อยเนาะ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมครับมาพร้อมกับปุ่ม smart key เพราะคันนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะ รถยกสูงต้องมากับบันได บันไดนี้ก็รับน้ำหนักได้ถึง 125 กิโล up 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 ซึ่งผมมาเกินแต่ผมยืนได้ โอ้แข็งแรง นะครับถัดมาด้านข้างบ้าง ของตัวรถด้านหลังมีโป่งเหมือนกันคิวโก้ผมยาวเสาบางโพอันนี้เป็นโป่งล้อ นะครับยางปีเดียวกันครับด้านหลัง เป็นระบบเบรกแบบดัมเบรกนะครับอันนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยให้คุณในการขับขี่ในการเบรกแน่นอนเป็น ABS ด้วยนะ ที่สำคัญ มาดูช่วงท้ายกันบ้างครับช่วงท้ายของ Mitsubishi TRITON คันนี้ครับ ก็ติดไว้ให้ครับด้านซ้ายว่าคำว่า TRITON กับด้านขวาก็เป็นระบบเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel เทคโนโลยี MIVEC ก็มีเฉพาะในเจ้าแบรนด์ของ Mitsubishi เท่านั้นนะครับ ด้านท้ายก็สวยงามครับสีรอบคันสวยมาก ไฟสีแดงนะครับไฟเลี้ยวอยู่นี่ไฟถอยตรงกลางก็มีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วย ส่วนบันไดด้านหลังครับเป็นสีเดียวกับตัวรถก็เป็นสีเทาเมทัลลิก ตัดกับพลาสติกที่เป็นสีดำ ไม่ต้องพูดเยอะครับคันนี้เป็น4ประตูยกสูงราคาป้ายแดงเขาเปิดตัวอยู่แรงเลย 880,000 กว่าบาท แต่มาอยู่ที่เราครับผมก็ยังไม่บอกอยู่ดีผมจะพูดท้ายคลิปเท่านั้น เราดูรอบคันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าครับ มาถึงด้านในกันครับรถคันนี้ผมบอกไปแล้วว่าเป็นกุญแจแบบอัจฉริยะครับขึ้นมาครับคุณก็เอากุญแจใส่ไว้ในกระเป๋าแบบผมแบบนี้ นะครับเหยียบเบรกกดสตาร์ทเพราะว่ามันเป็นปุ่ม push start ขึ้นมาครับควบคู่กับสิ่งที่มัน push start ก็คือ Air Auto คนปกติขึ้นมาครับสตาร์ทรถแล้วก็ต้องเปิดแอร์แน่นอนขึ้นมาคุณก็กดเลย auto ตั้งอุณหภูมิตามที่คุณต้องการ เย็นเจี๊ยบเดี๋ยวขออนุญาตลดหน่อยครับเดี๋ยวเสียงไมค์จะดัง ไล่ที่ option ครับกับพวงมาลัยครับให้เป็นแบบ3ก้าน พร้อมกับ multifunction ด้านซ้ายครับปรับเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนโหมด แอร์แบ็กให้มาทั้งพวงมาลัยคู่นะครับตรงนี้และบริเวณคอนโซลหน้า วัสดุของพวงมาลัยนะครับเป็น ยูริเทน เหมือนกับหัวเกียร์เลยนะครับคอนโซลหน้าก็เช่นกัน นะครับเป็นยูริเทนทั้งหมดนะครับให้ความนุ่มนะครับแต่ไม่ใช่หนังอันนี้ก็คือทำความสะอาดง่ายนั่นเอง หน้าปัดเรือนไมล์ครับเป็นสีดำ เลขไมล์ 135,000 กิโลคันนี้เช็คระยะศูนย์ครบครับ กระจกข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ที่สำคัญครับสำหรับ Mitsubishi คันนี้เวลาคุณล็อกรถกระจกพับอัตโนมัตินะเวลาคุณปลดล็อกก็กางออกอัตโนมัติก็สำหรับใครที่เป็นคนขี้ลืมออปชันนี้ก็ดีมากๆเลย ออปชันต่อไปครับกับสิ่งที่เขาให้มาก็คือระบบวิทยุเครื่องเสียง เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเป็นขนาด 7 นิ้วรับรองแม้กระทั่ง CD DVD Bluetooth FM แล้วก็ AM แล้วก็ USB จะอยู่บริเวณนี้ครับด้านล่าง ตรงนี้เลยเสียบได้เลยนะครับก็ขึ้น สามารถเล่นได้หมดเลยนะครับมีเมนูมากมายให้คุณเลือก ใครอยากดูรถแบบนี้ก็บอกเลยว่าที่สุดของออปชันครับเป็น GLS ให้ปุ่ม Push Start พวงมาลัย multi หน้าจอ DVD Air Auto ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ ลักษณะเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดครับผมคันนี้มาให้ถึง5 speed นะเพราะเป็นเกียร์ออโต้ถ้าเป็นรถเกียร์ manual จะให้มา6 speed นะครับเครื่องยนต์ 2.4 ก็ เดี๋ยวผมต้องบอกว่าเป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายแม่บ้านก็ขับได้ แล้วก็ยังมีระบบ นะครับเกียร์แบบเหมือนเป็นเกียร์ manual เลยนะครับก็ตกมาทางขวา ปรับบวกลบได้ก็มีไฟแสดงสถานะว่าคุณอยู่เกียร์อะไรอยู่บริเวณหน้าปัดเรือนไมล์ แล้วก็ตัวหน้ากากของวิทยุครับให้มาเป็นแบบ piano black นะครับเป็นสีดำเงาสวยงามตัดกับสีเทา ก็ให้มิติของตัวรถ ในตำแหน่งของคนขับ พลิกนี่ก็เป็นคนสูงใหญ่ครับเรียกว่าอ้วนเลยดีกว่า ก็นั่งสบายนะครับผมตัวเบาะเป็นเบาะผ้านั่งนุ่ม ไม่เก็บความร้อนสีดำสะอาดคลีนมากคันนี้ ไม่ใช่เฉพาะตัวเบาะนะครับ รวมแม้กระทั่งตัวฝ้าหลังคา ไม่มีรอยยันเลยนะคันนี้และเนียนมากพลาสติกต่างๆไม่ย้วยนะครับผมบอกเลยว่าเจ้าของเก่าใช้รักษามากๆเป็นรถปี 15 แต่ภายในผมให้เหมือนรถปี 19 ปี 20 เลยเนียนกริบ ไม่ต้องพูดถึงความนุ่มนวลในการขับขี่ครับ รถ Mitsubishi ช่วงล่างแน่น ดีเงียบ 4 ประตูนั่งสบาย ไม่ต้องพูดอะไรนะครับรถมันบอกตัวของมันเองใครที่สนใจครับติดต่อเราเข้ามาได้เลยกับ Perfectcar รถมือ 2 คุณภาพเกรด A เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ต่อมาเป็นห้องเครื่องครับสำหรับ Mitsubishi คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี มาพร้อมกับเทคโนโลยี MIVEC Clean Diesel ขุมกำลังที่ TRITON เขาเคลมไว้อยู่ที่ประมาณ 181 ตัว แต่ผมไม่แน่ใจนะถ้าลงพื้นแล้วน่าจะหักลบไปประมาณ 15-20 ตัว ก็อยู่ราวๆสัก 160 ได้ ก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ 160 แรงม้ากับรถ 4 ประตูยกสูงแบบนี้ผมบอกเลยว่าที่สุดนะครับ เหยียบกันเหมือน หูตูบอะนะครับคุณนึกภาพหูตูบไม่ออกใช่ไหมนี่ภาพขึ้นเลยนะครับหมาหูตูบวิ่งอย่างนั้นเลยนะครับ เอามาดูรายละเอียดของตัวรถกันหน่อยในฝากระโปรงเป็นยังไงบ้างครับกับรถที่บอกว่าเป็นคุณภาพเกรด A ไล่กันครับดูกันทุกคลิปหัวน็อตครับแก้มครับ คานหน้าครับ ตำแหน่งต่างๆครับอยู่ในจุดเดิมครับทำให้บอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอน ถามว่าให้ดูแต่ด้านท้ายเหรอไม่ใช่ครับ เราให้คุณดูได้รอบคันครับและยังสามารถให้คุณเอารถคันนี้ครับไปเช็คประวัติศูนย์ได้เลยว่ารถของเราเคยทำการเปลี่ยนอะไหล่หรือซ่อมตรงไหนมาบ้างเพราะรถของเราไม่ได้ย้อมแมวมีประวัติดี สำหรับคันนี้ครับป้ายแดงขายอยู่ที่ 882,000 บาท แต่พอมาอยู่กับเราครับ Perfect เปิดราคาอยู่ที่ 497,000 บาท อันนี้รวมส่วนลดโปรโมชั่นไปเรียบร้อยครับ แต่ ถ้าใครเป็นคนไทยคนจริง ชอบต่อรองครับ ผมมีพิเศษให้อีก เขาเรียกว่าโปร top up จองเท่าไหร่รถเท่านั้นครับ ให้สูงสุดถึง 20,000 บาท ยอดจัดไฟแนนซ์จาก 497 ก็จะเหลือเพียงแค่ 477,000 จะผ่อนงวดละประมาณ 9,500 ผ่อนสบายมากครับ กับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 หรือถ้าใครอยากผ่อนยาวๆหน่อย เราผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวด ถ้าใครสนใจรถมือ 2 คุณภาพเกรด A ครับ มีรับประกันหลังการขายครับ เครื่องกล่องเกียร์สูงสุด 1 ปี 10,000 กิโล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนรับรถ ขัดเคลือบสีให้อีกรอบหนึ่งเพื่อความเงางาม และยังมีช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีเต็ม ไม่ว่าคุณจะรถเสียครับ แบตหมดไฟไหม้ น้ำท่วม อันนั้นมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วย แต่ที่สำคัญครับ รถมันขับเคลื่อนไม่ได้ใช่ไหม เปลี่ยนยางไม่เป็นใช่ไหม น้ำมันหมดใช่ไหม เจ้าหน้าที่เข้าไปครับ มีบริการรถสไลด์ให้ด้วย 1 ปีเต็มที่ผมพูดไปเลย อ้าว พูดมาขนาดนี้แล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง Perfectcar ของเราด้วย เพื่อติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ ไม่ต้องห่วงครับ ของผมบริการดี feel แฟนแน่นอน เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนครับกับ Mitsubishi TRITON 2.4 GLS ปี 2015 ยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ สวัสดีครับ